เต๋าโกหกฉบับปฐมฤกษ์ครับ เปิดแก้วของเรามาครับแต่ละคนจะมีลูกเต๋าอยู่5ลูก
ครับ
รวมกันบนโต๊ะตอนนี้มีลูกเต๋าทั้งหมด20ลูก
ครับ
หน้าที่ของแต่ละคนคือให้พูดว่ามีลูกเต๋าหน้าอะไรอยู่กี่ลูกบนโต๊ะนี้รวมกันนะสมมุติว่าผมเขย่าลูกเต๋าเสร็จปั๊บผมเปิดมาดูแอบดูคนเดียวนะไม่ให้คนอื่นเห็นนะแล้วผมเห็นว่าเฮ้ยของผมมีลูกเต๋าหน้า3อยู่ตั้ง3ลูกผมก็คิดว่าเฮ้ยบนโต๊ะเนี้ยมันน่าจะมีหน้า3อยู่เกิน6ลูกแน่เลยผมก็จะพูดว่า3 6ลูก
ลองคำนวณจากตัวเองแล้วบวกกับคนอื่นว่าน่าจะเกินถูกไหม
ใช่
จากนั้นคนต่อไป
คนต่อไปยังไงนะ
ก็ต้องเพิ่มตัวเลขขึ้นไปใช่ไหมครับพี่เอส
ใช่ครับ
ไม่คุณตอน36เนี่ยคุณก็ต้องเพิ่มไม่ตัวหลังก็ต้องตัวหน้า
สมมุติว่าผมพูดว่าหน้า3 6ลูกสมมุติว่าแนทต่อใช่ไหม
ก็ต้องพูดที่เยอะกว่า
ต้องพูดขึ้นอย่างเดียวห้ามมาแบบผมว่ามี3อยู่แค่4ลูกครับหงอยไม่เอาเกมไม่สนุกมันต้องผมว่ามี3 7ลูก
เพิ่มลูกข้างหลังก็ได้
ถ้าคัดต่อคัดสามารถพูดได้ว่า3 8ลูกหรือ4 7ลูกได้
ตัวเลขมันจะเริ่มเฟ้อจนแบบเฮ้ยมันไม่น่ามีเลขได้เยอะขนาดนั้นเว้ย ความสนุกมันอยู่ที่ว่าบางทีคุณโกหกได้เช่นคุณใส่เลข2ไป8ลูกแต่ในความเป็นจริงคุณไม่มี2เลยในมือคุณอาจจะถือว่ามันก็คือการบลัฟอย่างหนึ่ง คนอาจจะคิดว่าเฮ้ยคุณมีเยอะทีนี้เนี่ยคุณต้องคำนวณแล้วว่าคุณมีอะไรในมือและทุกคนน่าจะมีอะไร
ครับ อ๋อและที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างก็คือว่าลูกเต๋าเบอร์1ครับใช้เป็นโจ๊กเกอร์ได้แทนหน้า2 3 4 5 6ได้หมดยกเว้นในกรณีเดียวคือไอเกมรอบนั้นเนี่ยดันมีคนพูดว่าหน้า1มีอยู่6ลูกครับแสดงว่า1ก็คือ1ห้ามเอาไปแทนหน้าอื่นแล้ว
ถูกทำลาย
ไม่ใช่โจ๊กเกอร์แล้วโอเค
แล้วไอ้พริกที่อยู่ตรงหน้าล่ะ
เพื่อเพิ่มความสนุกสนานสมมุติว่าผมพูดรอบหนึ่งใช่ไหม2 5ลูกผมเติมพริก1ไอ้นัทพูด2 6ลูกเติมพริกอีก1ไล่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเกิดการจับผิดกัน
ผู้แพ้ก็คือต้องมากินตรงนี้
ครับ
หนึ่งคำ
เดี๋ยวนะพริกมีหลายแบบมากจะกินตัวเดียวกันหรือกินแบบ mix
มิก แล้วแต่ใจชอบ
โอเค
แค่เห็นชามก็แบบแสบท้องแล้วอะ
แต่เราไม่ได้กินทั้งหมดนี้นะเราแค่ซดน้ำหนึ่งคำก็แย่แล้วครัว
อ่ะเริ่มเลยไหม
รอบสาธิตอันนี้ยังไม่ต้องเติมพริก
เสียดายอินเทอร์เน็ตคนดู
คุณครับพวกผมเนี่ยเล่นกันมาไม่เกินคนละ20รอบครับ
ตัดแล้ว ผมก็เหมือนกันผมเพิ่งเล่นพร้อม
คุณจะโกหกตั้งแต่ยังไม่เริ่มเลยเหรอครับ
รอบแรกเราเริ่มสาธิตก่อนเนาะเรา warm ก่อน
เดี๋ยวนะ
warm ก่อน warm ก่อน
อันนี้ไม่ใช่เต๋าโกหกอันนี้เป็นเกมโค้ดโกหกกันนะ
ไอ้เรา warm ก่อนแล้วกันเรา warm ก่อนแล้วกันมา
วอร์ม
warm ก่อนนะ
กฎเพิ่มเติมอีกหนึ่งอย่างครับถ้าคุณทอยออกมาแล้วค้นพบว่าลูกเต๋าในมือคุณไม่ซ้ำเลยคุณจะเสียเปรียบเพื่อนเพราะว่าเหมือนแบบคุณ
ไม่มีของไปบัฟ
ไม่มีของไปบัฟคุณสามารถเปิดโชว์ทุกคนได้แล้วบอกว่าของผมไม่มีซ้ำเลยเป็น1 2 4 5 6แล้วทอยใหม่ โอเค อ่ะให้คุณจิรุตเริ่มก่อนวนไปทางคุณคัตโตะ
ขอเช็คทีลืม
ชอบนะ
เราเกมไวเลยนะ5 7ตัว
อ่ะ เติมมา
สมมุติว่าเติม
สมมติว่าเติม
5 7ตัว มึงนี่5 8ตัว
5 8ตัวเลยเหรอ เบียดเบียดเลยนะเนี่ยอ่ะ3 9ตัวแล้วกัน
50ตัว
กำมาถึงกูแล้ว
ไอ้แดดปากสั่นเลยอ่ะ
50ตัว มีสิทธิ์เป็นไปได้
ในมือคุณก็เยอะใช่ไหมล่ะ
ใช่
ในมือผมนี่ก็เต็มไปหมดเลย
แต่51ตัวเนี่ยผมว่า แปลก
เฮ้ยเต่ามี20ลูกนะ
เป็นไปได้51ตัว
ความเงียบไปอยู่ที่มัน
51ตัวเลยเหรอ
ตะกี้มันมีผมว่าเป็นไปได้มัน20ลูกพี่เพราะว่าเรามีเลข1ที่เป็นโจ๊กเกอร์ด้วย
พูดมีเหตุผล
51ตัว4 3 12มีคนละ3เหรอ จับ
อ้าวเปิด
เปิดครับ
2ตัว
ผมมี5อยู่4ตัว
มี 3 ครับ
7 8 9 10 11 12
เฮ้
กูชนะเหรอ
โดนมึงจับผิดไง
ผมบอก11
ใช่51มีถึงอย่างนี้คุณแพ้เอาล่ะ
โชคดีนี่คือรอบสอง
เอาจริงแล้วนะเขย่าทีเดียวนะ ไป โอเค คุณก่อนคุณแพ้รอบสาธิต
6 6ตัว
ขึ้
เติมมาเติมมาเติมมา
นมาก็แต่ ไม่ให้ขึ้นตัวเลขเลยว่ะ
6 6 ตัวเหรอ
อะไรเนี่ย 6 6ตัว
6 7เฮ้ยคำนวณเลยเหรอ
คำนวณเลยเหรอ
คำนวณเลยเหรอ
6 7ตัวใช่ไหม
6 7
6 8ตัวครับ
โอ้ย
โอ
โอ้ยนี่คือการเล่นที่ว่ากะว่าไม่ถึงตัวเองแล้ว
้
ใช่ผมนับแล้ว9 10 11ไอ้เหี้ยกูต้องจับด้วยว่ะ <laughs> มาแล้ว
ถ้าพี่คิดอย่างนั้นผมจะทำให้มันเป็นจริง6 9ตัว ไล่ไปถึงเลย
60ตัว
โอ้ยวัดใจมากนี่คือตัวเลขที่โหดมาก จับ60ตัว1ตัว
1ตัว
2 3 4 5มี5ตัวเปล่า ไป ยาฮู
ดีนะไม่เพิ่มตอนแรกอาจจะเล่นท่ายาก
กลิ่นไหม้มากเลยอะ
อ่ะคนหน่อยคนหน่อยอ่ะคนทั่วๆหน่อยคนหน่อย หนึ่งช้อน ขอบคุณโรงพยาบาลเม็ดพักนะครับที่เอื้อเฟื้อนะครับรถ ambulance รออยู่ข้างหน้าเฮ้ยเอาหน่อยเอาหน่อยหนุ่มหนุ่มมาหน่อยหนุ่ม เฮ้ย poker face poker face poker face
ความตลกของบ้านมันคือเวลาคุณมาบ้านดำเนี่ยนะเปิดตู้เย็นไปไม่มีน้ำเปล่า
รอบแรกคัดโดนไป เอาล่ะเฮ้ยเราเปลี่ยนถ้วยหน่อยไหม
เป็นคำถามที่ดีว่าเราจะเล่นต่อจากตรงนี้หรือว่าเราจะขึ้นจานใหม่
ยังไงปลายปีจะพักไหมหรือจะอยู่โรงพยาบาลขึ้นจานใหม่ดีกว่า
ขึ้นจานใหม่โอเคได้
เคลียร์ เอาจานมาสลับเลยอันนี้รอบที่2นะเปลี่ยนเมนูเป็นซุปเนื้อทีเดียวนะห้ามโกงนะ
ครับมา
ไป คุณได้บทเรียนอะไรจากการแพ้รอบแรกบ้าง
อย่าใส่ตัวเลขเยอะไป
เปิดมาก็6อะพี่
เอามารอบนี้คุณก่อน
3 5 ตัว
อ่ะ3 5 ตัวปรุงโอ้โหถ้าเริ่มต้นน้อยนี่เดือดอยู่นะ
ไอ้นี่ก็จะพูนหน่อย
จะพูนหน่อย
เติมก่อน
อ่ะ3 5 3 6ไปเลย36ไป36 36
37เป็นไปได้ครับ
เอาล่ะ3ตาเต็มแล้วนะ3มาเต็ม
5 5 ตัว
ไม่ได้ไอ้ฟาวกินพริก1ช้อน
เดี๋ยวผมไม่ถนัดไง
3 7 ตัวต้องขึ้นไปอีกต้องขึ้นไปอีก5ก็ต้องเป็น5
3 7 ตัว
7อย่างเงี้ยได้
5 7 ตัวก็ได้
5 7 ตัว
5 7 ตัวเหรอ5 8 ตัว
เฮ้ย
พูดก่อนสิ
5 9 ตัว
ว้าว
5 9 ตัวเหรอ
มันจะเต็มขอบนะ
ใครมันเป็นคนแรกที่เริ่มเลข5วะไอเราก็ลืมไปแล้วด้วย
3ไปทั้งหมดนะทุกคน
จับครับ ผมมีเฮียมี
ลืมไป
มีหนึ่งโอ้
3 4มีเท่าไหร่5 6 7 8 9 10เย้
รู้เลยว่าอ่อนหัดชั่วโมงบินยังไม่เยอะเนี่ยอ่อนหัดเนี่ยอ่อนหัดชั่วโมงบินไม่เยอะ
เก่งมากเลยลุงเอสมัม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 กูดลุงกูดลุงมัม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 เก่งมากตบมือให้ลุงเอสหน่อย
ตักเนื้อไปกินด้วยนะเปรี้ยวปากเลยนะช่วยกินหน่อยปะ
ไม่เป็นไรครับพี่ <laughs> อุตส่าห์รอดแล้ว
สบายตบมือให้ลุงเอสหน่อยตบมือ ลุงเอสเก่งมากครับลุงเอสเก่ง
เอาสักลูกสักหน่อยไหมลูก
แล้วเก่งไหม
ไม่เยอะ
ยังไม่
ผมเยอะกว่าตะกี้
มันน่าจะขมๆป่ะ
โอ้ยกูตั้งใจตักให้มึงพูนๆเลยรอบที่แล้ว โอเคเริ่มมาแล้วครับ ต้องกินเนื้อไปด้วย
ช่วยได้ลดความมันมันอาจจะลดได้
อาจจะมีความหวานของเนื้ออย่างงี้ไหม
แต่มันเริ่มมาแล้วล่ะตอนนี้ค่อยๆมาแล้ว
เฮ้ยอีกสักรอบไหม
จ้า
มา
เกมสุดท้ายไหมอ้าวรอบ3อันนี้เป็นแบบจิ้มมาแล้วกัน
รอบเครื่องเข้ม3เท่าใบน้ำจิ้มสุกี้เทศไทยรสจัดจ้าน
เขาไม่ได้สปอนนะแค่เอามาใช้จริงๆแต่อร่อยนะ
ครับผม
ปกติก็จัดจ้านอยู่แล้วแต่ก็อ่ะเติมหน่อย พวกคุณไปรอบเดียวนะห้ามโกง โอเค งั้นเมื่อกี้ใครแพ้นะคุณใช่ไหมคุณก่อนแล้วกัน
ครับผม เราเริ่มกันแบบเบาๆนะครับ
โอเค
เพื่อจะได้ให้กองนี้มันเพิ่มพูนขึ้นมา
ครับผม
ผมขอเริ่มที่2 3ตัวพอครับ
เดี๋ยวนะ อันนี้เหมือนวางงานกันนะ
ผมเห็นลูกเต๋าในมือผมแล้วผมมั่นใจว่าผมเล่นได้สบายสบาย
2 3ตัว4 4ตัว
ได้
เบามาก
ก็กลัวเหมือนกัน
เยอะๆหน่อยคุณไม่รักสปอนเซอร์ของเราเหรอ
เฮ้ยเขารสจัดจ้านอยู่แล้ว
เดี๋ยวมาหลายรอบเดี๋ยวมาหลายรอบ
4 6 ตัว
4 7 ตัว 4 7 ตัว
4 7ตัว
5 7ตัวครับปาบเข้าไป
ผมไม่มั่นใจกับ5 8ตัวเลยอะ6 7ตัว
ได้เติมดิเติม
6 8 ตัว
เริ่มมาตึงตรงนี้อีกแล้ว
ตอนแรกพูดเลขอะไรนะ
2ครับ
แล้วส่งไปได้หมดแล้วอะ
ไม่มีเลยครับ
29 ตัว
ดูแล้วไม่น่าจะถึงกู
29 ตัว ขอสัก 2-3 ตัวพอละเฮ้ยเขาเติม29 ตัว
โอ้ย
อ้าว
60ตัว ผมถืออยู่5ลูกอ่ะผมพูดได้อยู่แล้ว
60 ตัว
คุณรวมกันมันต้องถึง5ลูกอยู่แล้ว ไม่ถึงกูแล้ว อยู่แถวๆนี้แหละ
60ตัวก็ต้องเป็น61ตัว
ติ้วติ้วติ้ว
คือ 61ตัวเนี่ยคือมันตึงมากอ่ะมันแบบ เห็นนะ
อะไรเสือยังมีเสือ11 ตัวเลย
คราวที่แล้วยังถึง12ได้
บอกเลยแค่นี้
ไอ้นี่1เยอะชัวร์ไอ้เนี่ย1เยอะ
นี่ประเมิน
ไอ้นี่1เยอะชัวร์แต่11 12เนี่ยไม่น่าได้ถึงบ่อยๆ
จับตรงเนี้ยมึงก็ลุ้นเลยนะ
แล้วเราก็สบายไง
จับแล้วมันจบเลยนะ
จะ พี่ใจอะผมจะจับอยู่แล้ว
แต่ถ้ามึงไม่จับตอนนี้มึงก็โดนฝั่งนี้จับ
ใช่เพราะว่าใจผมมันจะจับอยู่แล้วแต่ว่าพีเอสอะมีผมว่าพีเอสมีแต่ตรงเนี้ยผมไม่แน่ใจ
มึง convince มันได้สำเร็จนะเพราะถ้ามันหลุดมาถึงมึงกูจับมึงหมดทุกราคานะ
มันจับอยู่แล้วตรงนี้มันไม่จบมันไม่วนไปอยู่แล้ว
แต่ในความเป็นจริงเกมนี้มันจับข้ามได้นะคือไม่ต้องรอให้นะเป็นคนจับมึงสามารถจับได้นะ
ไม่เป็นไรล็อกไอ้นัทก่อน
รอดีกว่ารอดีกว่ารอดีกว่า
ตะกี้พีเอส61เลยใช่ป่ะ
เดี๋ยว
อ๋อ60ใช่ป่ะ 60 60ใช่ป่ะ
เฮ้ยมัวแล้วมัวแล้ว
60ลูก
อ๋อเฮ้ย61เป็นไปได้61เป็นไปได้
เอาอะไร
6เท่าไหร่ 61เหรอจับดิ
61 ตัว
จับไหม
มาจับ
ผมมีให้4ตัวครับ6
4 5 6มี5 ตัวเปล่า
มีแค่2ตัว
โอเค
บอกเราให้จับ โอ้ยนี่ผสมกินกันได้ทั้งกองเลยนะตรงเนี้ย
โจ๊ะโจ๊ะ
ผมคาดหวังกับคุณมากเลยนะว่าคุณจะต้องมีอะไรให้ผมสักหน่อย
นี่ไงสองไงใสๆเลย
มีสองจริงๆ
แล้วมีหกให้ผมลูกเดียวยังไง
สองใสๆเลย คือมันไม่มีก็บอกว่าสองคนโกหกทำไมล่ะคนมันไม่ใช่โกหกคนโกหก
เอาตักขึ้นมาตักคุณ
เฮ้ย
แหมเลือก
เฮ้ย
ซะผิวสัมผัสน้อยเชียว
เอ้า ไม่ใช่ไม่ให้จิ้มเหรอ
เฮ้ยมันต้องดิฟขวานดิ
เลเวลนี้สำหรับแนทกับโค้ดผมว่าสบายสบาย
อย่าไปคิดแทนชาวบ้านสิ
โอ้ aftertaste มานะผมว่าถ้าถ่ายไปอ่ะเหงื่อจะออก
เอ้าน่าจะเรียบร้อยสำหรับวันนี้ใครอยากเห็นเราเล่นเกมอะไรอีกหรือว่าอยากมีบทลงโทษแบบไหนลองพิมพ์บอกใต้คอมเมนต์หน่อย เนาะเพราะช่วงนี้ก็บอกตามตรงอยากหาอะไรมันๆทำใหม่
ทำกันเอง
เราช่วงนี้เราแค่เตรียมความพร้อมต้อนรับการมาถึงของ Entertainment Complex นะครับ
ครับผม
ครับ
แป๊บนึงเป็นอะไรอ่ะสนุกก่อนดีใจเหรอหรือไง
มันร้อนแล้วแบบมันเหมือนมีคลื่นความร้อนค่อยๆเคลื่อนลงไปตอนนี้ถึงท้องแล้วว่าโอ้
กูยังเดือดท้องอยู่เลยเนี่ยพุดพุดพุดเลยอะ
เอาตามนี้บ๊ายบายเจอกัน